สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวกัน มาทำบุญด้วย อยู่กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์
ที่จริงนี่ที่จริงว่าเซนมาจอดรถนี่เห็นอยู่ว่านี่
อ๋อ มันไปไม่ได้ไง
ฮะ
เราไม่ก็มาทีมงานเรานะพา
ได้ดินี่นี่
บรรดา
นี่นี่
พี่น้อง ยายนาง
เออไอ้ยาวไปแม่
<laughs>
จอดรถนี่ไม้เพื่อเราออกก่อนเฮาดี
เถียงกันเรื่อง หาที่จอดรถ
เร็ว เผื่อเขามาก่อนเฮานี่มาจอดนี่
นี่พา ตาตุยยายแต๋วมา ทำบุญด้วย หลังจากเมื่อเช้าเราไปทำไปทอดกฐินอยู่ที่วัดบ้านนาอ้อย แล้วก็เลยท่องเที่ยวต่อ มากาฬสินธุ์ การเดินขึ้นเขาที่แบบเนิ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 บ โอ้แต่ตัวเราไปเร็วขนาดเลย
มันรถ
ต่อยอดกฐินกับเพื่อนก่อน มากับทีมแต่ไม่รอกันเลย ธรรมดารถวัยรุ่นเขาก็เลยถึงก่อน เรารถคนแก่มันก็เลยถึงช้า เลยป้ายอีกต่างหาก
จอดอยู่ตรงนั้นแม่บอกจอดอยู่บอก
บอกจอดจอดจอดท้ายแล้วเอาขึ้นมาจอดทางนึง
ไม่ไม่จอด พวกเธอจอดอยู่ข้างทางอยู่บอกขามามันแม่นอยู่บ่วะ
บอกบ่ได้จอดจะเทื่อ
เอ้าแล้วไปเจอมันทำไม
ไม่พวกเธอน่ะ มาริ้วริ้วริ้วพวกฉันก็ตามก้นมาก็ไม่เห็นสน
ทำหน้าสวยไปพี่ เดี๋ยวไปลง YouTube ให้
เอ้า คิดว่าเอ้า
<laughs>
ถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ใช่
ถ่ายวิดีโอเลยเขาจะลง
อ้าวเหรอ
YouTube นะจ๊ะ
เอาย้อนกลับไป
บ่ได้เร็วพวกเธอออกก่อนอยู่แล้วอ่ะก็ออกจากปั๊มทีนึงฉันก็จอดรอให้พวก
เราดูเบื้องหลังการถ่ายภาพ บรรยากาศดีมากเลยนะวัดนี้
ยิ้มถ่ายรูปให้ด้วย
เอ๊ะ นี่ไง ถ่ายวิดีโอนี่ให้พ่อเลยนี่แหละ ไม่ถ่ายรูปหรอก ตรงไหนพ่อ เขามีแผนที่อยู่นะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดู ดูแต่ตัวจะใช้กล้องแก เอา ถ่ายรูปสิพ่อ ถ่ายรูป
เอาพอสิไปนั่ง
อ๋อ
ยิ้มเป็นคนถ่าย นั่งอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรายืนแถวนั่ง
โอ้
ถ่าย รูปมันไปยืนมันก็บอกพอถ่าย
ฮะ จริงๆไปถ่ายแบบ ฉากหลังเป็นน้ำตกเนาะ อ๋อมันกำลังจะสร้างไปเรื่อย อันนี้ กำลังก่อสร้างอยู่
นี่เป็นกำลังสร้างเนาะ
อ่า อ๋อ อะไรนะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคยมาแล้วนะ
โอ้
พ่อมันมีข้างในนะ
อืม เก่งมากเลย มากเลย บอกถ้ำเหล็กไหล
รู้แล้วอยู่บ่เป็น
โอ้ นี่ไงดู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  อันนี้บ่ออะไรอ่ะ
ไปนั่งตรงพระแก้ว
ทางเชื่อมพญานาคเหรอ
บ่อเหรอ
บ่อ เออ ไป ออกถ้ำแล้ว ถ้ำเหล็กไหล
ห้ามจับพญานาค
เอาเพิ่นบอกบ่
อันเดไป
อ๋อ ไม่นึกว่าพญานาคสีน้ำเงินน่ะ ห้ามจับเหรอ ว่าห้ามจับพญานาค
หรือไม่ดูก่อน
สวยสิ
อันนี้รอยพระพุทธบาท
ไปหลายเราก็มีแม่วัดเนี่ย
สวยนะ
เอาไปยืนกับพี่น้ำไปแม่ถ่ายให้ พี่ป้าพี่น้ำ
เบื้องหลังการถ่ายภาพ ของบรรดาพี่ๆน้องๆ และก็ยายนาง <laughs> วัดก็ร่มรื่นดีอะ สะอาดสะอ้านลานหินนี่แบบ เดี๋ยวไปตรงนี้ต่อ พระพุทธรูปหินแกะสลัก อ่า เดี๋ยวจะลงไปทางนี้ อ่านู่น ตะตุยยายแต๋วไปตรงนู่นแล้ว ฮะ พ่อแม่ลงมาแล้วนะ เราพยายามเดินค่อยๆแล้วนะ
อ้าวได้แล้ว
ไม้มันดี เพราะต้องลงไปได้ดิ
เออ
ไป
ลงอยู่
เข้าไปแล้วถามหากล้อง เอ้า
เออ
เลี้ยวไปแล้วก็รอ
ทำแบบ โอ้โหแบบเป็นป่าแบบ
โอ้เกือบแล้วว่ะ
บรรยากาศร่มรื่นมาก
โอ้ยถ่ายวิวทิวทัศน์
สถานปฏิบัติธรรมได้ดีเลยล่ะ
อ๋อตรงนี้เหรอ เงียบนะเงียบนะ
ใช่
ถ่ายรูป
พระแกะสลักเนี่ย โอ้นี่พระนอนของยายนางเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูพระนอน โอ้ แกะสลักหิน นี่พระประจำวันอังคารของยายนางเลย พระนอน พระสังกัจจาย แล้วก็พระแกะสลัก ตัวกำลังจะถ่ายรูปเก็บไว้ โอ้ ไปขอโชคขอลาภกับพระสังกัจจายก่อนนะ โอ้ อันนี้กำลังสร้าง เราไปต่อ
มันก็ไม่ขายปลา
อันนี้โมเมนต์ทางลงอีกเหรอพ่อ
แม่นอยู่แต่ว่ากระลงไปห้องทุ่งหนู
โอ
แต่เพิ่นเห็นจะคุยแล้วนะ
้ ว่าเป็นเจียฝุ่นมันละคุ้งขึ้นถึง โอ้ยนี่ทางลงน่าจะ
เออ
เก๋ๆเลยนะนี่เก๋ๆเลยนะเนี่ย
ไม่ห้องตรง
เออร่มรื่นสงบ นี่นะลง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 ไปเรื่อยๆ ลงไปทาง ที่จอดรถแรกๆ เออนี่ก็คือกำลังสร้างกำลังทำเรื่อยๆอยู่ นี่ที่เรารับจากพระอาจารย์ พอสุระเตโช ก็คือพระปิตา ด้านหลังก็จะเป็นยัน ที่ได้รับ แล้วก็แผนที่ ที่เราจอดรถ ข้างล่าง ก็จะสังเกตที่เขากำลังทำสะพาน ภูดานไห แล้วก็มีพระนอนที่มองเห็นอยู่ แต่เรายังไปไม่ทั่ว ก็คือเรายังไม่ได้ไปดูว่าที่มาของภูดานไห มันก็จะอยู่ตรงนี้โซนหลังพระนอนนี่แหละ แล้วก็มีจุดนี้ ตรงนี้ เขาก็กำลังทำอยู่ แล้วก็มีเจียฝุ่นเจียอะไรอยู่ ก็เลยไม่เข้าไป มันมีหลายส่วนอยู่ เดี๋ยวให้สำสำเร็จเสร็จสมบูรณ์อ่ะ เดี๋ยวเราพากันไปเที่ยวอีก